เจริญพร คณะผู้ปกครองและก็นักเรียนเยาวชนลูกหลานที่กำลังชม วิไลสงฆ์ร้อยเอ็ดขอ ส่งรายการหรือสื่อสารไปยัง ทุกท่าน ที่รับชมอยู่ เนื่องจากว่าวิไลสงฆ์ร้อยเอ็ดจะได้ทำการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเพื่อให้ลูกหลานที่ปิดเทอมในช่วงปิดเทอมนี้ ได้เข้ามาเรียนรู้ทักษะในการใช้ชีวิตและก็พักในการเล่นเฟซเล่นไลน์มาฝึกสติให้ ตัวเองได้มีพลังได้ชาร์จพลัง ในการศึกษาเรียนรู้ในทางพระพุทธศาสนาการได้มาบรรพชาในพุทธศาสนาเนี่ยถือเป็นเรื่องยากและถือเป็นการ ที่เราได้ตอบแทนหรือเข้าถึงพระพุทธศาสนา ขอให้ท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ปกครองได้มองถึงความสำคัญในการนำบุตรหลานเข้ามาอยู่ในร่มเงาของพระศาสนาเพื่อที่จะ ให้ลูกหลานได้มีโอกาส การได้โอกาสคือสิ่งสำคัญสูงสุดของการมีชีวิตอยู่เวลาเรามีเท่ากันวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบห้าวันเท่ากันแต่โอกาสที่จะให้ลูกหลานเราได้เข้ามาศึกษาพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องยาก ผู้ปกครองทั้งหลายก็ควรที่จะให้ความสำคัญว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตเราควรจะเอาลูกหลานเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาตามโบราณประเพณีเขาถือว่าการได้บวชคือการเป็นผู้ที่สุขแล้วหรือการเป็นผู้ที่ได้ฝึกฝนอบรมแล้ว สามารถที่จะไปประกอบการงานหรือสามารถที่จะไปใช้อย่างอื่น ได้มีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตทำไมจะต้องบวชในพุทธศาสนาทำไมจะต้องมาบรรพชา เนื่องจากว่าลูกหลานเรา ตามประเพณีแล้วเนี่ยการได้มีลูกชายถือเป็นเรื่องยากแล้วการได้มีลูกไปบวชในพุทธศาสนาก็ยิ่งสำคัญยิ่งยากกว่า แล้วการที่เขาเนี่ยได้ศึกษาเล่าเรียนพระพุทธศาสนาแล้วนำไปใช้ประโยชน์ในการใช้ชีวิตเนี่ยถือเป็นสิ่งที่เป็นอุดมมงคลสูงสุดการบวชในพุทธศาสนาจึงต้องโจทย์ในการใช้ชีวิตว่าบวชเพื่อตัวเอง ตัวเองจะต้องคือจะต้องได้ฝึกทักษะในการใช้ชีวิตในการแก้ปัญหาในการคิดในการใช้สติ ในการมองเห็นคุณค่าในการสร้างเป้าหมายให้กับชีวิตเพราะชีวิตจะต้องมีเครื่องนำพาในทางพุทธศาสนาเราอาศัยธรรมธรรมะเป็นเครื่องประคองชีวิตบางคนมีทุกอย่างมีเงินทองมีทรัพย์สิน มีความรู้ความสามารถมากมายแต่ว่าประคองชีวิตไว้ไม่ได้ประคองชีวิตไม่อยู่นั่นคือสิ่งที่ทำให้สังคมเรา เนี่ยอาณาถาอาณาถาคือขาดแคลนในสิ่งนี้คุณธรรมจริยธรรม หรือการฝึก ฝนตนเองทักษะในการใช้ชีวิตและแก้ปัญหาในทางพระพุทธศาสนาเราถือเป็นเรื่องสำคัญการได้มาบวชเนี่ยคือการให้ลูกให้หลานได้ฝึกสมาธิฝึกสติ ฝึกการใช้ชีวิตและก็ฝึกแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองอันนี้สำคัญท่านผู้ปกครองก็ต้องมองเห็นถึงความสำคัญว่าในการมาบวชคือเอามาฝึกมาฝึกฝนอบรมให้เขาแก่งกล้าให้เขาพึ่งพาตนเองได้ให้เขาอยู่ในสังคม ที่ช่วยเหลือตัวเองได้ อันนี้คืออันที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือการได้มาบวชคือการนำพาบิดามารดาคือยกบิดามารดาเขาเรียกว่าเป็นอภิชาตบุตรการได้ตอบแทนคุณบิดามารดาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการให้ทางกายให้ทางใจยังไม่พอจะเอาอะไรมาตอบแทนคุณบิดามารดายากสิ่งหนึ่งที่เราพอจะทำได้ในทางพุทธศาสนาก็คือยกบิดามารดาขึ้นคือได้ให้บิดามารดาเข้าสู่ร่มเงา บวชลูกก็เหมือนบวชพ่อบวชแม่เป็นแม่พระเป็นแม่เณร ในทางพุทธศาสนาเราเรียกว่าเป็นอภิชาตบุตรคือยกพ่อยกแม่ขึ้นจากนรกขึ้นสู่สวรรค์มีโอกาสได้มาวัดมีโอกาสได้ฟังธรรมมีโอกาสได้กราบไหว้มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ธรรมะมีโอกาสได้ปฏิบัติในคลองวัดปฏิบัติดูแลรู้จักกับพระสงฆ์องค์เจ้ารู้จักวัดวาพระศาสนาเพราะลูกมาบวชอันนี้คือสำคัญต่อการเป็นอยู่ต่อวิถีชีวิตคือยกบิดามารดาให้มีคุณธรรมได้ฟังธรรมได้ศึกษาเรียนรู้ได้มีบุญเพิ่มขึ้นนะเพิ่มพูนคุณบิดามารดานี่เขาเรียกว่าตอบแทนตอบแทนคุณด้วยการมาบวชอันนี้ผู้ปกครองเราก็จะอะไรว่าเห็นลูกเราเนี่ยสำนึกที่จะตอบแทนอันนี้คือตอบแทนบิดามารดา อันสุดท้ายก็คือได้สืบอายุพระศาสนา พระศาสนาเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีสมณะหรือสมณเณรผู้เป็นเหล่ากอของสมณะ ทายาทพระศาสนาต้องอาศัยกุลบุตรลูกหลานเข้ามาบวชในการศึกษาเรียนรู้จะอยู่ต่อไปหรือจะศึกขาลาเพศไปแต่เขาก็เป็นทายาทในทางธรรมที่จะอุปถัมภ์ที่จะ ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติคุ้มครองพระศาสนา เห็นพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่มีค่าในการพึ่งพาทางจิตใจ เนี่ยนำเป็นวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตทายาทเนี่ยไม่ได้เป็นง่ายๆบางท่านเนี่ยมีลูกสาวมีแต่ลูกผู้หญิงไม่มีลูกชาย เนี่ยอธิษฐานยังไงก็ไม่ได้อันนี้อยากให้ท่านทั้งหลายเห็นสมควรว่าเห็นความสำคัญว่าเรามีลูกชายเนี่ยควรจะได้บวชในพระพุทธศาสนาตามคติความเชื่อเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเป็น ที่พึ่งหรือเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบในการเป็นเกิดมาเป็นมนุษย์ อันนี้ผู้เป็นผู้ปกครองก็จะมีความภาคภูมิใจว่าลูกตัวเองก็ได้บวชในพุทธศาสนาในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ จึงอยากให้ท่านผู้ปกครองก็กุลบุตรลูกหลานในช่วงปิดเทอมนี้ได้มาร่วมกับเราในการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบแปด เมษายน ไปจนถึง ห้า พฤษภาคมจำนวน สิบห้า วัน ซึ่งเรามีทีมหรือมีธรรม มีที่ที่จะดูแลลูกหลานที่เข้ามาบวชให้เกิดความมั่นคง ให้เกิดความปลอดภัย ให้เกิดความ เชื่อมั่นว่าลูกหลานเรา ได้มีการฝึกอบรมในช่วงที่ปิดเทอม ให้เขามาอยู่ในร่มเงาของพระศาสนา จึงอยากให้ท่านทั้งหลาย ผู้ที่เป็นผู้ปกครองก็ดี ที่เป็นพี่เป็นน้องลุงป้าน้าอา ตลอดจนพระสอนศีลธรรม ที่ท่านมีส่วนในการรับนโยบายของคณะสงฆ์ของวิไลสงฆ์เรา เพื่อที่จะนำพาหนึ่ง ครูพระหนึ่งสามเณรให้มาบวชที่นี่ ให้มาบรรพชาที่นี่ อายุของผู้บวชก็คือ ตั้งแต่ สิบ ปีจนถึง สิบแปด ปี คือป สี่ จนถึงม หก ให้เขาได้มาเรียนรู้ในทางพระพุทธศาสนา ขอให้ผู้ปกครองและลูกหลานที่จะมาบวชที่จะมาร่วมกับเราจงเชื่อมั่นว่าในการทำสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นสิ่งที่เป็นมงคล เป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายควรจะสร้างขึ้น เพราะหนึ่งในการใช้ชีวิต ปราชญ์ท่านบอกว่าหนึ่งนาทีที่เป็นบัณฑิตยังดีกว่าตลอดชีวิตที่เป็นพาล ขอเชิญลูกหลาน กุลบุตรลูกหลานมาร่วมในการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนของวิไลสงฆ์ร้อยเอ็ด ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด เมษายน จนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมรวม สิบห้า วัน ขอให้ท่านทั้งหลายจงร่วมกันสร้างลูกสร้างหลานให้เป็นอนาคตของชาติ การให้ลูกหลานมีคุณธรรม คือการสร้างชาติ ให้ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันในวันนั้น จึงขออนุโมทนาและเชิญชวนท่าน ทุกคนได้มาร่วมกันในครั้งนี้ด้วย ขออนุโมทนา